เทพยุทธ์สองโลกตอนที่ 11เป็นเรื่องจริงที่เชือกป่านมักจะหักในจุดที่เล็กที่สุดเสมอ และโชคร้ายก็มักจะเลือกคนที่น่าสังเวชอยู่เสมอ ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยฉัน จับเธอไว้ อย่าปล่อยให้เธอหนีไปได้ อย่าปล่อยให้เธอหนีไป ถ้าเธอไม่อยากโดนทุบตีแล้วก็เธอควรมากับเราอย่างเชื่อฟังดีกว่า ไม่เช่นนั้น เธอจะต้องเจอกับความทนทุกข์ทรมาน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะ เจ้าพวกกลุ่มคนชั่วคิดยังไงถึงกล้ากลั่นแกล้งเด็กผู้หญิงที่นี่อ่ะขาของฉัน เราพี่น้องพยายามเอาชนะเขา ให้ตายเถอะบอดี้การ์ดทุกคนที่ล้อมรอบผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้หมดแล้วอย่างนั้นหรอทำไมยังเหลืออีกคนนึงล่ะ ไปตายซะ เยี่ยมเลยมันเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ แม้ว่าระดับการบ่มเพาะพลังของฉันในโลกอื่นจะไม่ได้ถูกส่งมายังโลกเดียวกัน แต่ตลอดระยะเวลาที่ฉันไปกับการฝึกฝนร่างกาย ร่างกายของฉันได้จดจำกล้ามเนื้อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัว หรือความสามารถในการต้านทานการโจมตี เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้วพวกมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกนายน่ะช้าเกินไป ภายในเวลาไม่ถึง3 นาทีเขาสามารถเอาชนะเหล่าพี่น้องของพวกเราที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี7 คน ระดับพลังการต่อสู้ที่น่ากลัวนี้มันอะไรกันน่ะ มันจบแล้วล่ะ อะเขาเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มันไม่มีทางไหนเลยการต่อสู้กับชายคนนี้เป็นเหมือนการกระทำที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถเอาชนะเขาได้ นี่ ยังดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แม้ว่าฉันไม่รู้ทำไมคนเหล่านี้ถึงตามเธอ แต่เธอควรรีบกลับบ้านจะดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิ ขอบคุณนะคะ แต่คุณช่วยพาฉันกลับบ้านได้ไหม ฉันน่ะ ฉันขอโทษด้วย แต่ฉันยังต้องไปส่งอาหารที่เหล่าลูกค้าสั่งซื้อมา หากฉันทำเลยเวลากำหนด ฉันจะโดนพวกเขาหักเงินน่ะ ฉันสามารถโทรหาตำรวจให้กับเธอได้ในตอนนี้ หากว่าเธอกลัว ในตอนที่พวกเขามา ฉันจะให้คุณ1 ล้านเลย ถ้าหากว่าคุณพาฉันกลับบ้าน ถ้าอย่างนั้นฉันจะรับข้อเสนอนี้เอง น้องสาวตัวน้อยบ้านของเธออยู่ที่ไหนกันล่ะณคฤหาสน์ครอบครัวถัง ขอโทษนะเฉินอยู่ เดี๋ยวฉันขอบอกครอบครัวของฉันก่อนว่าฉันปลอดภัย เธอควรที่จะทำมัน อะไรกันน่ะ พวกนายทำอะไรกัน หากเกิดอะไรขึ้นกับหลงหลง ฉันจะฆ่าพวกนายทุกคนซะ คุณหญิงพวกเราจะตามหาคุณหนูอย่างแน่นอน พี่คะหลงหลง สวัสดีครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราพบกัน ผมมีชื่อว่าเฉินอยู่ หนูกลับมาแล้ว หนูจะไม่แอบไปเดินเล่นรอบๆอีกต่อไปแล้ว เป็นเรื่องที่ดีที่เธอกลับมาอย่างปลอดภัย และเป็นเรื่องที่ดีที่เธอกลับมาแล้ว พี่คะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเป็นเด็กดีอย่าร้องไห้นะ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ ในเมื่อเนื้อเรื่องมาขนาดนี้นะครับ จากที่เดานะครับ นางเอกของเราผมขาวนะครับ ในที่สุดก็โผล่มาละในตอนที่ 11 แล้วพระเอกของเราก็คงได้งานใหม่เป็นบอดี้การ์ดของนางเอกแน่นอนนะครับ จากที่เดาๆดูละ เอาล่ะแล้วก็พระเอกของเราก็ได้รับการปลดหนี้ด้วย แต่เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันทีในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ